คำเตือน คลิปนี้มีการเล่นแบบ realistic หรือการเล่นแบบสมจริง เพราะเราเล่นเกมในระดับยากสุด หากท่านผู้ชมใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกใจก็ขออภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับ ครับแน่ท่านตบกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้ผมจะเล่นเกม Call of Duty Black Ops Cold War กันเลยนะครับผมในภารกิจที่ 8 กันแล้วนะครับผมแล้วก็เล่นในระดับยากสุดนะครับผมนั่นก็คือระดับ Realist นะครับผม ในภารกิจนี้เราจะรับ
No luck, we're early.
บทเป็นเบบัตโลตัสของเราเองนะครับผม
Adler should be checking in right about.
<laughs> กูโคตร ตั้งชื่อแม่งมีแต่บอ
Copy that.
ใบไม้กับตัวบีนะครับไปเลือกกันเลยนะครับผม
We're moving to flank.
ในภารกิจนี้เราต้องรีบเอานิวเคลียร์แล้วก็รีบออกไปจากที่นี่นะครับ ฮะลุยกันเลย มากันครบแก๊งนะครับ ในภารกิจนี้ ไปลุย อุกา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 ช่วงไหนผมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ เพราะว่าเราเล่นในระดับยากสุด ไป ลุยเลย โอ้กระตุกสวัสดีครับแอดเลอร์ มาสนับสนุน เคลียร์ให้เร็วเคลียร์ให้ไวส่วนเรื่องการแปลภาษาผมจะไม่แปลเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับผมเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ เอ้ยว่ามา ล่วง จุ บน เพียบเลย เช็ค เคลียร์ไม่มีอะไร แต่ข้างบนมีว่ะ หัวเน้นๆในน้อง ว่ามา มีไหม จุ โอเคเคลียร์ M16 มา ของดีอเมริกัน วิ่งไป ลุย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 ควัน มากันเพียบเลย ระเบิดลบ ไอ้สะใจ มาว่ามา จุ sniper ล่วง reload คุ้มกันด้วย ว่ามา จุ มีไหมเนาะ เคลียร์นะ ไม่เคลียร์ว่ะฝั่งนี้ไม่เคลียร์ ว่ามา โอ้โห MG MG ให้ไวเลย โอเค reload มา MG ล่วง จะลุก มีไหมไม้เพียบ อย่าให้มันจับ MG อะนะคุมมันไว้ โอ้ อะไรมันเนี่ย อ๋อลานจอดรถเอ้ยไม่ใช่ลานจอดรถไอ้ลานซ่ามันเป็นไรเนี่ย
Take your men around back.
จุ ไปกระสุนก็จะหมด AK มา วิ่งไป วิ่ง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 
Mark, take your team right.
โอเค เคลียร์ไม่มีอะไร เช็ค เคลียร์
Got closed circuit cameras. We could use them to locate.
นำต่อนำต่อ ไม่มีอะไร ไม่มีว่ะ ล่วง เคลียร์นะโอ้โหระเบิดอีก
Sharp.
พีชีพไงวะเนี่ย เคลียร์ เฮ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ อะไรแดงเป็ดๆเก็บก่อนดิ ระเบิดดีกว่าอู้ว่าแล้วมันต้องโดน อ๋อระเบิดเช็ค
Bell, sweep for mines.
ดูดิมันจะช่วยไหม โอเคช่วยอยู่ นี่อ่ะ ช่วยอยู่ เขียนนะ บนถนนนี่แหละสนุกสะดวกสุดละ ไอ้กับดัก จุ เคลียร์ไหม ไม่เคลียร์ไอ้สัตว์เกือบแล้ว <laughs> ดีนะได้เช็คก่อน โอ้ระเบิดเต็มเลย ให้ไวจ้าจังหวะนี้
Get me some cover! RPG on the balcony!
เฮีย ตกใจเลย จุ ว่ามา อยู่นี่เหรอจ๊ะ จุ เพียบเลย เพียบเลยลูกพี่ จุ โอ้อย่าให้มันเข้ามาใกล้นะ ล่วง โดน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 โอ้ สวนวะ สวนมาสวนกลับ จุ มุมไม่ได้ เอ้ยข้างล่างอีก ลูกหมด หมดทุกงาน เรานี่แหละผู้เผากระสุน เผาจริงๆ
Park, what do you say we finally grab that drink when this is over?
โอเค เรานี่มันเผากระสุนของแท้ของจริงไม่ติงนัง อุ้ยเชี่ย จุ มีอีกไหมจ๊ะ มาสิจ๊ะ อาคารแคบด้วยโอ้โหมันเทิงแล้ว นานแง่ว่าแล้ว ไม่ทันขาดคำ ลูกซองแน่นอน มีอีกไหมจ๊ะ ค่อยๆเช็ค ค่อยๆเช็คค่อยๆไป ไปไม่ได้ คอมพิวเตอร์เอามานี่ ยืมเล่นเกมหน่อยเปิดกล้องวงจร เพียบเลย นะครับ โอ้เจอพวกเราละ
Mason, you missed one behind the counter.
ไอ้ศอกฟาด <laughs> เมสันยังรอ มา
Keep looking. There. Hold it.
เฮ้ย
Adler, we have eyes on the nuclear device.
เชี ยเพอร์ซิอุสเพอร์ซิอุส
Bloody hell. Someone's killing the scientists.
เจอแล้ว มันมาวะ
Second floor, room 27B.
จะไปเอานิวเคลียร์แต่เจอเพอร์ซิอุสเอาละ ชิบหายการช่างออกไงวะ เอ็ดแคปโอ เค
Second floor, center room. Upstairs.
ไปรีบไปเลยเอ้ยตกใจเลย
Let's move. Crude, but effective.
ไปเราต้องรีบไป
Can't keep your eyes off me, huh, Park?
ให้ไวให้ไว
Bell, use the C4.
โอเคใช้ C4 แปะเข้าไป ปิ้ว กดติดติด หลบ จุให้ลูกจุให้พร้อม พร้อมครับไอ้ยืนยังรอโอ้ go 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 go
Adler, we're moving to the second floor.
โอเคมาก็ pin down แล้วโดนระดมยิงเราก็ต้องรีบไปให้ไวเลยจังหวะนี้เอ้ยเพียบเลย จุ เคลียร์ ลุยต่อ ขานแคบด้วยประเด็น จุ มา จุ ล่วง รีรถ เหมือนเห็นคนนึง เช็คดิ เอ้าล่วงแล้วนี่หว่าแหมดูท่าตายสิ <laughs> อยากหล่อเอ้ยตกใจเลย sniper ล่วง ว่ามา มีไหม โอ้โหมันยังอึดอะบอกกันเลย ศัตรูยังอึดอะกว่าจะยิงตายนี่เนาะ ระเบิดกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่ง <laughs> ไม่ยุ่ง ไปเลย โหไปยิงการสกายอีก เจริญพวง จุสมจริงสมจริง <laughs> ตรงไหนวะ หมดแล้วนะ นั่นนั่นนั่นว่าแล้ว จ้ะ
Eyes on.
Need to reload.
ซอง จุ MG เสียง โห ไปไงก่อนวะเนี่ย
They're really
ไปเว้ย ค่อยๆไประเบิด มันก็ยังจะวางเนาะโอ้ย นี่มันต้องมีอีกลูกแล้วมันก็ต้องมีลูก3จริงไหมครับท่านผู้ชม จุ ให้พร้อมครับพร้อมยิงตัวละเม็ดอะบอกเลยตัวละแม็กอะ
Contact!
มา จุไม่ตายอีกเนาะมันวิ่งไปวิ่งมานะอุ้ยไอ้เหี้ยระเบิด บินเลย พร้อมครับ
27B. Adler, we're heading inside.
เข้าไป โอ้โหไม่ทันว่ะ ไม่ทัน
Bell, canvass the room.
เรียบร้อยอันนี้อีหยัง
Hastings, stop talking.
แผ่นดิส สมัยก่อนผมยังทันนะยุคตัวดิสเนี่ย เช็คดิมีอะไร โคตรอาวุธนี่ มันโคตรอาวุธ
Perseus would never leave his precious nuke behind.
มันเก็บหมดว่ะ มันเอาทหารมาเก็บหมดเลย เฮลสติมแจ๋ว มันคืออย่างวะเนี่ย ไม่เคยลองใช้แต่ก็อาจจะได้ใช้ในคลิปนี้แหละ
Can detonate multiple nukes in Europe?
เก็บหมด แต่ที่แน่คือ Perseus อะ กับโปรเจกต์ Greenlight นะครับผมมัน
How many Greenlight devices can Perseus detonate with those codes?
สามารถกดนิวเคลียร์ได้ ทุกยุโรปเลยนะครับผมทั่วยุโรปนะฮะ ก็คือความชิบหายนะครับผมบอกได้คำเดียวชิบหายแบบ ของจริงไม่ติงนัง
We'll wipe out half of Europe.
แม่งมันพร้อมที่จะบึ้มอะ บึ้มทั่ว UFA บึ้มทั่วยุโรป
Time to go, no?
ไปได้เวลาไปละ ลุย เอ้ยเชี่ย กำลังเสริมพวกมันมาวะความรู้สึกของเพอร์ซิล ใช้ปืนได้ไหมเนี่ย โอ้อย่าใช้ดีกว่าคงนิ่ง 100% เลยไอ้เหี้ย วิ่งไป เช็ค เหี้ยเสียววะ ไป ลบ มา วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอเค ห่อมันมาวะห่อกระดิ่ว วิ่งไปวิ่งไป เอ้ย แซบของแซบเลย
This is ground team.
สวัสดีครับ โอเค ส่งของก่อน นะ รอเครื่องบินมารับ
Man down!
เฮ้ย sniper
Copy that. Bell, take out those snipers.
ไป เก็บเลย จุ
Controlled burst, Lazar. We're low on ammo.
จุ มีอีกไหม ตรงไหนอะ ยืนมากไม่ได้เดี๋ยวโดน sniper สอยอีกอะ เจ็บอยู่
You know what, Lazar? Think I'm ready for that drink now.
ว่ามา มีอีกเหรอ
Don't tease me, Park.
But we'll have none of that horse piss you call beer.
เช็ค แม่งควางควันมา
We'll be proper drunk.
รู้เรื่อง
Get ready. Here they come.
sniper มา ได้เวลาส่อง ส่องไปเลยจังหวะนี้ เออ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน จะตายจะตายจะตาย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อย่าให้มันบุกลึกอย่าให้มันบุกลึก ไม่ได้ไม่ได้ จนมุม
Getting low on ammo.
มันคือฮิวใช่ไหมนั่นไงว่าแล้ว
Where's that plane?
1 minute. Stay focused, Lazar.
RPG
I tell you what.
จุ
When we get out of this, I'm buying.
Now that's something worth fighting.
บอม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  หมดละ เชี่ยละ
That would be much appreciated, Skyhook.
เลยมาละ AC 130กลาดไปให้ไวให้ไว จะแย่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ให้ไวให้ไว เก็บให้หมด กลาดกลาดกลาด ล่วงหมดนะเคลียร์นะ ขอบใจมาก โอเคเครื่องบินพวกเราก็น้ำมันใกล้จะหมดนะครับ
Copy that, Skyhook.
แล้วก็
I can see the plane. Park, I need to hook into the line now.
มันมารับ แค่ครั้งเดียวด้วย ตั๋ววันเวของ จริงนะครับ
We'll do it in turns.
ห้ามพลาดเลย
Bell, you harness up first. We'll cover.
ไป
Go!
ใช้ hook skyline skyhook กด F มันไม่มี F โอ้ยอยู่ใกล้นี่ พวกมันมากันหน่อย RPG เรียบร้อย จุกเลย น้ำมันเครื่องบินที่มารับก็ใกล้จะหมดนะครับตั๋ววันเวเราประเด็นคือมันจุกทั้งคู่อะ ไปช่วยผู้หญิงก่อน Lady First ให้ไวเลย มามามาเร็ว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  มีตัวเลือกว่ะ ช่วยผู้หญิงก่อน ไป มาก่อน ผูกไว้ รับแบบนี้แหละลาก่อนเพื่อน <laughs> น่าจะโดนจับนะครับ จบภารกิจเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันภารกิจหน้าผมอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค to be continued เจอกัน คลิปหน้าสำหรับวัน
You go in with the intel you have,
นี้สวัสดีครับ
not the intel you want.
อย่าลืมเลยละ subscribe ได้เลย
We paid the fucking piper down there.
You think this is Bell's fault?
I don't know whose fault it is. I just know that Perseus doesn't have a single fucking nuke. He's got dozens.
Millions of people are going to die, and the United States will take the blame.
You need to find out where he's planning to broadcast the activation signal.
How are we gonna pull that out of our ass?
Bell knows where it is.
Bell? This goddamn science project was a failure!
Don't count Adler out yet. The man has a deep bag of tricks.